โอ้หลายคักตัวนี้ เห็ดทั้งนั้นเห็ดทั้งนั้นพอโลบ่นี่
พอ
พ่อเนาะแม่เนาะ
อืมฟ้าดหลายอยู่ตัวนี้มา
อืม
งามค่ะ
เต็มกระดงตัวนี้ โอ้เห็ดครับพี่น้องเห็ดปลวกเห็ดโคนครับ
มาเถอะแม่น่ะ
สวัสดีครับ
เฮ็ด
พ่อกับผมลูกซายใหญ่เกษตรเลาะสวนครับ มื้อนี้มาหาเก็บเห็ดปวกเห็ดโคนครับผม
ยุ่งก็หลาย
แม่ระวังเหยียบเด้อ
จะเบิ่งไปชมกันนะครับว่ามันหลายขนาดไหนนะครับผม
แม่เอาขาสั้นสั่น
สวนยาง
นี่นี่ดอกหนึ่ง
นั่นนั่นนั่นจ้า
ดอกใหญ่อยู่ต้น
นี่ฝุ่นทางใหญ่คัก
ที่
นี่ใส่แม่น้ำ
ตะกี้ใหญ่หั่น
สิ
อือ ฝุ่นติด
จ้าเอา
อื มอุจุอีกีเลยไหม มันบ่ได้ฉีดยาเนาะมันเลยขึ้นมันบ่
ทายใกล้ๆทายให้เห็น
เออ เคย
คันบ่ได้ฉีดยาฆ่าหญ้ามันขึ้นมันบ่
อยู่สวนเขาอีหน้าทั้งหลายเด้สวนฝุ่น
ติ
อืม
อืม
เข้าไปหาบ่แม่
สิง่ายเขาเข้าไป มันทางออกหลายกว่านี้
เมื่อคืนผมลงมากรีดยางมาดิได้กระต้าหนึ่งมาติ
เออ
โอ้
โอ้ข้าแขเนาะคนมาแต่นี่
เบิดขึ้น
มากรีดยางยังเมื่อคืนครับพ่อครับหลายครับ
เดี๋ยวตั้งมาเคลียร์หาอีกไหมดีๆ
ได้กระต้าหนึ่งครับเมื่อคืนหลานมาเอาครับ
ข้างเถอะ
ใช่ล่ะ
แปลว่าอันมันมาเอาหมองมิ้วกบไว้ นี่มิ้ว
พี่พี่
มิ้วปากลักไว้มีแต่อันนั้น
เพี่ ขนาดหลายอยู่พี่
อืม
มิ้วได้ไปเมื่อวานนี่แม่
อ่ะ
ห้าสิบหกสิบดอก นี่เห็นบ่ นี่แม่นี่เด้อนั่นอ่ะ
พี่ แค่อาทิตย์หรือเปล่า
อืม
อ่ะพี่เอาจับไว้เลย
อ๋อเคลียร์ออกให้เบิ่งน้ำในจังเอา
ไว้ เอาไว้เฮ็ดปก อ่ะ นี่เออเอาไว้เฮ็ดปก ได้ไปลูกเฮ็ดปก แม่ แม่ระวังเหยียบเด้อนี่
โอ้ครับเนาะ ขามันยาวอยู่เด้เนาะ
อืม
ขายาว แต่ว่าเอาไปมันก็เป็นขาหน่อยๆจ่อยๆข้างล่างเนาะแม่
โอ้ยุงหลาย
ยุ่งหลายค่ะ
ยุงหลายยุงหลาย โอ้หลายอีหลีเด่น
เออ
บ่ต้องไปหาเก็บไกลเด้อนี่
ที่สวนยางเจ้าของนี่แหละ
อืม
ปลอดสาร
มันออกมันนั่นหลายเลย มันน้อยก็นั่นคนมาหานะ
เงี้ยเด้อ
อุ้ยนี่แม่นั่น แม่อย่าลืมทางนี้เด้อ มาเคลียร์ไว้ให้
โอ้จังซี่นี่แม่เป็นตะมันเก็บนะแม่เนาะโอ้หลายคัก
แม่ระวังค่ะ นี่เด้อแม่
นี่ว่าจะออกเรื่องกันอาทิตย์มันน้อย
เอามันหมดเด้อเด้อ ขามันน่ะอย่าเอามันเหี่ยนนะ
ว่าต้องให้มันเกิดอีกด้วย
แม่อันนิ้วอันนั้นเบิ่งมันเป็นอันโค้ง
นี่มันออกมาแล้ว
พี่พี่เบิ่ง
กระต้าบัง พูดพูดออกไปครับคุณ
อืมได้ดอกน้อยก็เอา
ตา
เอากระตาไว้ทางนี้จ้ะ
มาแลง
หืมเสียงเห็ดไม่ดังปูดบนหนึ่ง
มันขาใหญ่
<laughs> มัน
เออ
มันกรอบเนาะ
เออ
อ่ะ นี่เด้แม่
น้อยหลายก็จะเอามาแลง
นี่นี่นี่
ย่านแต่ไกลล่ะมาเคลียร์
มันบ่มาดอก
เฮ้ยบ่มาดอกไก่ปัน
มาก็บ่เคลียร์หลายดอกอืม
นี่แม่กินเอาเนี่ยนี่
อืมก็จะเอามาแลง
แม่แรงแม่มาเบิ่งอีกแม่
อืม เอาไว้นี่
โอ้เสียงขาดังปุดปุดอยู่
เอาบ่นี่บ่เอาดอกเนาะ
บ่เอาอะไรดอกไป
อืม
เอาอันขี้หญ้าถมไว้แม่
ไปแต่ป้นมือไหม
อืม
จังมาเอาอันนั้นเอาใบไม้ถมไว้ให้มันอัน
เอานี่มานี่
จ้า
รถผู้ใดเฮียมตอกเอาถมไว้เขาก็สิเพีย
จ้านั่นล่ะคุณ มันเคลียร์ไว้คุณแม่เต็มอยู่ตรงนี้
โอ้เสียงขาดังปุดมึง
นี่เด้อ งามคัก
มันนี่น้อยเท่ามื้อแลง
อืม
มันได้เกิดมันได้เกิดเกิดออกจากมือให้แม่
กับมือแลงกั้บมืออื่น
โอ จุ่มนี่คักคักคัก
วานมาย่างหาที่หนู
นี่ดิ
แม่หาแต่ศูนย์นั่น
เห็นบ่นี่นี่เห็นบ่หมองซักหลักเอาไว้
มิวว่าสิบอกแม่อยู่เลยว่าให้มันนั่นนั่นก่อนมาถ่ายวิดีโอจังมาถ่ายวิดีโอว่าซั่น
อ่า อ่า ง่วงวานเลาะอยู่
จ้า
หังบ่เลาะมาฮอดพี่เลาะแต่เคยมันเคยออก
แถวนี้บ่เคยออกเทียบติ
มันออกเทิงๆห่างๆออกพุ่นเป็นหมู่
มันออกแต่ปลาปลาพุ่นเนาะแม่ส่วนมากอะ
มันขี้ดินทรายหลายทับมันแม่มันขายาวดิ
อืมขายาว
มองอยู่ในดินเดี๋ยวก็เกิดอีกเนาะแม่เนาะซุ่มมันอยู่น้ำนี่บ่ทันมองซุ่มบ่ทันได้เกิดนะ
เออ เกน้อยๆ
เอาไว้โลดน่ะใหญ่เติบอยู่เขาปนว่านแห่งดอกน้อยกว่านี้นะจ้อย
ติ
แม่น
เพิ่นใส่พริกดิบอ่อนติ
น้อยๆนี่ นี่ใส่นี่ซ้ำนี่น้อยๆหนึ่ง
แม่น หลายคัก
นี่เท่ามื้อแลง
ห้าสิบดอก
ซ้ำปลายเล็บนี่
นี่เอาบ่นี่
จ้า
เอาบ่
เอา
เบิ่งดอกนี่ยังดอกนี่
เอา
รั่ว
เออ
บักโนมันเอาอยู่นี่บ่
เออ
แม่น
มันก็แก้วบ่มันเอาแต่ดอกบานไปแม่หมิว
เอ๊ะเหยียบ
เฮ้ยแล้วเบิ่งหมิวเหยียบนะบอกแต่
เหยียบมูล
บ่เบิ่งแหม
เฮาถ่ายกล้อง
บ่เห็นเนาะ
เพราะว่ามิวอันมิวอันนั้นไว้มิวเสียบไม้ไว้มิวย่านมิวหลงหมองอีพ่อนมาเสียบไม้ไว้ว่าซั่นแล้วมัน
เอาได้บ่ล่ะเนี่ย
อันนี้หนึ่งนี่
อ่ะเอามา
กรีดยางมันเลยเห็นสิหรือว่าปล่อยมัน
นี่นี่ดอกหนึ่งแม่สองใหญ่อยู่นี่
ตากล้องจังได้เหยียบเห็ดบัดนี้
อืม
ถ้าแต่บอกแม่หลายเนาะแม่เนาะเจ้าของบ่เบิ่งเนาะ
พูดน่ะเหยียบเบิด เหยียบ
แต่ก่อนอยู่หมองปลาทั้งเครื่องก็หลายเนาะแม่เนาะตอนนั้นพ่อเก็บได้เต็มกระตาเนาะ
โอ้หลายแต่ตัวนี้ อยู่คน
แต่กี่มันเด้เนี่ย
บ่พ่ออยู่หมองอันนั้นน่ะติปวกปีกแล้วว่าติ
เอาว่ากี่น้อยๆนี่
เอาโลดมันอยู่ใกล้กัน
มันบ่สั่นแม่ก็ไว้ให้มันบาน
ขาด คนเชียงคนมาหา
เห็นไว้ มีคนมาหลอก
อืมหมูนี่แหมอุ้ยสืบลืบอยู่
พ่อลูกยาออกให้แล้ว ทางคุณ
อุ้ยอุ้ยสืบลืบอยู่อืม
นี่น้อยๆอยู่นี่แม่ถมไว้ให้
ดังนั้นแกงเฮ็ดไปวัดแต่กูบ่นอถากู
ท่านได้หาดีเด้ทางนั้นก็ได้ทาง
จะนั่งเดี๋ยวเบิ่งเบิ่งเบิ่งสิ
ทางหน้าเพื่อ
เฮ็ด บักใช้ได้อยู่อันหันบ่เคยบ่พากันหาจักเที่ยมันเคยได้ อยู่หน้าวัด
อยู่ไสอยู่หน้าวัดหลายครับติ
อยู่หน้าวัดนั่นติ
เออ
พ่อเก็บได้
ที่พญาลงอะนะ
โอ้ยจะดอกมันบานหมดแล้วมันเปียมัน
อยู่ที่พญาลงเฮ้ยอยู่ไส
มันเป็นเห็ดปวกไงเออมันเป็นเห็ดปวกไงอยู่หุดริมถนนอยู่หลักเสากิโลน่ะ
อืม
หลายคนนี้ก็เก็บไปมันขึ้น
ป้ากี่คุณ
ให้บักไส้มันมีแต่ดอกบานเปีย
ติมีแต่ดอกบานติมาขึ้นนี่
ๆมันเปียเนาะ
มันมันจนนั้น
โอ้ถือฝน
จนสิโรยแล้วว่าติพ่อ
กี่มันมีคือเก่าหรอมันเช้าพวกเจ้าหาบ่
เอามื้อนี้คือบ่เอามื้อนี้มื้อนี้สีมัน
อันน้อยๆหลายก็เอาไว้
เอาใหญ่อยู่เด้นั่น
อืม
บ่เห็นติ
บ่เห็นติว่าซั่น แม่นอีหลีพู้นอันดอกใหญ่เด้อล่ะแม่
ติ
ดอกใหญ่ล่ะเนาะใหญ่คัก
ที่หมอที่พอเห็นเนาะติ
เพราะว่าซักลักไว้ มันก็เลยเห็นมันก็บานเนาะ
มันก็บานเนาะตะวันนี่เนาะ
เออมันกับบานเบิ่งเกิงเบิ่งเก่งแหล้วมีแต่ดอกสิมันเอาไป มันว่า เอาแกงรถเปียงพะนางไปถามให้หยังเบิ่งให้ออกไปเก็บอีกก่อนมันว่าสิเนาะ
อืม
เก็บไปแม่มันน่ะ
ดีแต่ว่าแม่บอก ผู้หนึ่งมาเห็นไว้ว่าถ่ายวิดีโอว่าติ
อืม
หลานมาหลานมาอันนั้น มันมาเห็น
อืมอืม
นี่จะมองอันนั้น
ยุง
มันเสียกันยาว
ไว้ เสียบไม้ไว้
พี่เห็ด
เอาสิ
บานนะพี่เว้ยจุ่มบักไงจุ่มนี่
ที่แม่ทิศเหยียบนี่
ทายหม้องอันนี้แหน่แม่ทายนำกันหม้องเก็บแหน่แม่
จุ่มบักไง
อันนี้ก่อน
อืม ทางนี้เลยแม่ทางนี้เลย เยอะเลยเนี่ย
นิ้วอ้อม
จุ่มเนี่ยจุ่ม
ขันบานมันที่ได้หน่อยดีแมันบ่
นี่
จุ่มนี่เอ
นิ้ว้เสียบไม้แล้วก็เอาอั่น
ยจุ่มไม่ไกลกันเขาก็เห็นว่ะ
ขี้หญ้าถมไว้
อืม
พี่เอาเฮ็ดไว้เป็นขึ้นกล้องขึ้นืปกแหน่เด้อพี่
อ ม
ถ่ายนิ่งๆไว้จักปกแหน่
โอ้ ตายครับผม
จะไปอบรมอีกอยู่จ้ะ ในหนังสือมันบ่บอกให้ฟัง มันคือบ่นอนแม่ก็มักย่อง เว้าช่วงที่เจียนให้เลยหนีมาบ่ได้ไปนี่ เก็บเห็ด เห็ดมื้อนี้มาหาแต่เมื่อคืนนี่เนาะ
นิ้วคิดไว้แล้วเมื่อคืนเสียงรถมันมาเอ้ยบักนกไปเห็น เหยียบเห็ดซะเนาะซั่นดอก
มันมากรีดยางเนาะมันก็
มาสักลักไว้
เอาบ่กรีดน้อยๆ
เอาเอาหมดเลยมันจุ่มอยู่กัน ว่าแต่เอาหาก็ยากมันกินได้อยู่มันกินแซ่บคือหยังตัวน่ะ หนึ่งคักคือกันแต่มันหลายปานนี่บ่ต้องแก้วแล้ว
เออบ่พอหนึ่งดอก
เว้ยหนึ่งอะเนาะคันหลายปานนี้เนาะ
เอาถ้าอ้อมมื้อนั้นมื้อนี้โอนถ้าป่นตัว
โอ้ยป่นน่ะมัน สิบดอกเศร้าดอกก็ป่นได้ดิ
ว้ายอย่าว่าเด้อ
สี่ห้าดอกก็
บ่พอกินเด้
นั่นได้เบิดนั่นล่ะ
แม่นแล้ว
สิบดอกซาวดอกอะเพราะว่ามันยุบแหมพี่
ผู้เฒ่า
แต่ป่นกินก็ห้าสิบดอกพู้นเด้อ
เออจังได้กินเบิดห้าสิบดอก
เอ้ามันดอกน้อยนะว่าน
โอ้ยแปะเครื่องกับตาแล้ว
ขันบานได้เต็มตาแต่ทิศ
แม่นแล้วคันบานเนาะ
อือ อ๋อคือ คือกี่มันในป่า
เอ้ยขี้มันหลายคักเด้อ
กำลังเกิดอีกนะแม่อยู่นำรากยางนะแม่
เออพูดน่ะกุกุกิกิ มันเดี๋ยวมันก็ซอดอีกหรอกมิวต้องหาบ่เห็นบ่คักเดี๋ยวบ่ได้หา
อุ้ย
ยังว่า
ได้นี่
จุ่มนี่บ่เอาดอกจุ่มนี่เอาจุ่มพี่ซะ
หั้นแหล้ว
มันแตกแล้วแม่นี่แม่
อืม
เป็นคนมาเอาแม่ทิศ
เอาจุ่มพี่ โอ้
มันถิดกันมันสิห่วงอ๋อ อ๋อ
นี่มาถ่ายจับภาพใกล้ๆนี่
โอ้ยยาย
อ่ะ เหยียบเลยนั่น
อืมหลายคักนี่
ยังว่ามันสอดมาทางนี้แล้วนี่
มีแต่หากยางเอายากจักหน่อยถือหากยาง ยามจิ้ม
อย่าเอามือบังอันนั้นนี่มันถืกรากยาง
เสียงดังปึดมัน หากยาง
นี่รากเห็นบ่ยาว
อ่ะ
นี่นี่จั่งซี้
เอาบ่
เอา เอาโลดจ้ะ พอจักหน่อยมันก็บานเท่านั้นตั่ว
อืม
โอ้ยสวยมากนี่กับบานท่านเนี่ย
อืมเอา
โอ้ยเอามีดน้อยๆก็ได้เสียมไงเฮ็ดหากยาง
เจ้าของตัวบอกว่าให้เอาเสียมมา
เสียมฉันก็มี
นี่แม่
เพียเฮ็ดเป็นกีค่ะ
นี่ นี่ระวังเหยียบ
เอามันจุ่มจุ่มอยู่นี่โอ้ย จีมันจีอยู่นี่เอาเอามันเลยอือตายครับ
อยู่ในนี่ก็แม่นเด้อนี่แม่เด้อ
บ่เอาคนก็สิมาเอา
หาบ่ทันได้ไป บ่ทันได้ไปหอดใสอยู่
แล้วมิวหาทางนี้ก่อน
มันออกสู่ป่าบ่ในป่ายางหึ
ออก
ออกปลาเทิงปลาไตออกเบิดของไข่นาดท้องออกหลายก็นี่
บ่ ติ
เออกินสวยแล้วเฮาจังไป
บ้านมีไผไปหามันบ่แม่ทางพู้น
เออ กินง่ายแล้วเฮาจังไป
ไปบ่พี่
เขาก็สิฮะ
ไปจั่งใดเขาโทรมาเอาไก่ไปให้อยู่
ติจับซะ
เอาไก่หัวอาหารไก่หมดพอดี
มันอยากไปหาเห็ด
มันดอกน้อยหลายอยู่เด้อเอา
นี่เอาโลดนี่
กันคนมาหา
อันนี้เด้เอาโลดเนาะ
อืม
ถ้าแม่นมีคนมาเลาะบักแสนหั้งมาดีอยู่ติ
เสียง
ไป
จ้ะ
โอ้ดอก
จีนี่ก่อน
จีใหญ่ตัวนี้เขาเอิ้นจีบ่เขาบ่ได้เอิ้นดอกมันบ่รุ่นนี้
เออเป็นจี
มันจีอยู่
เขาเรียกจี
นี่
ดอกคือดอกบาน
นี่แม่จ้ะ
บ่มันเป็นจุ่มติ
บอเลยเป็นจุ่มพะ
อุปุอิปิ
ดอกบานเต็มอยู่นี่ก็ดอกจีจีมันก็แซ่บก็หวาน
แต่ว่าดอกบานมันได้หลายวะติ
อืม
ดอกบานก็ได้หลายเก็บข้าวเดียวเต็มกระตาติ
อืมจีงามอ่ะสองอันนั่น
ขึ้นหน่อยเดี๋ยวสิเอาทีนี้เกียร์หนึ่งตรงไว้เนาะ
บ่แน่ มันหาว่าเห็นเด้อเที่ยวหน้า
คันมันได้ตรงกัน
มันบานแม่สิมันบานอืมไป
ใจเบิดละบ่
เห็นไหมเขานั่งอยู่นี่
ไปเฮาไปเฮาไป
อืม ถมไว้
ส่งสวยแล้วเฮา
จ้ะ
บรรยากาศตอนเช้าๆครับพี่น้องยุงหลายคักครับ
หัวหัวมึงลกข้าวเหนียวสิหัวเออลกข้าวเหนียวบ่
คนขยันมาลกกาแต่เช้า
เออ กูว่าเห็นมาลกไปสามอยู่
นี่ครับพี่น้อง บ่อหวกครับ คลิปหน้าครับผมเจอกันนะครับบ่อหวกพาพี่น้องมาสอนหวกนะครับ ไปเบิ้งเห็ดกันครับมื้อนี้เช้านี้ได้หลาย โอ้หลายคักตัวนี้ เห็ดทั้งนั้นเห็ดทั้งนั้นพอโลบ่นี่
พอ
พ่อเนาะแม่เนาะ
อืมฟ้าหลายอยู่ตัวนี้มั้ย
งามค่ะ
เต็มกระดงตัวนี้ โอ้เห็ดครับพี่น้องเห็ดปลวกเห็ดโคนครับ
เขาเอิ้นเห็ดปวกหยัง
สิ
เห็ดปวกจิกติแม่
แจงไปวัดน้ำมาสั่นครับ กุละใส่เพชรหมดแล้วมันส่งเศร้าว่าท่านดอก
มื้อเช้าเฮ็ดไปแล้ว
เพิ่นสัตว์แล้วปานนี้
เช้าก็เอาไปแล้ว
ขอบคุณผู้ติดตามรับชมรับฟังนะครับพี่น้องครับผมผู้ใดผ่านไปผ่านมา เขามาเบิ่งก็อย่าลืมกด ซับสไครบ์ นะครับเด้ออย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมเป็นกำลังใจลูกซายใหญ่นะครับได้ทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมลูกซายใหญ่เกษตรเลาะสวนขอลาเพียงส่ำนี้นะครับ
บายบายไปแล้วบายบาย
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
<laughs>